สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับวันนี้พี่เจมส์มีนะครับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะ นานๆเข้ามาทีนะครับชุดคานโค้งชุดนี้ทำงานดีคุณผู้ชมนะครับลุยผ่านทุกอุปสรรคได้ง่ายนะครับถ้าคุณคุณผู้ชมนะครับมีอุปสรรคใต้ท้องรถนะคุณผู้ชมนะ อ่าคันนี้เอาอยู่เอาจบคุณผู้ชมนะครับมาในอ่าชุดใบดันคานโค้งนะครับสวยๆงามๆนะครับลุยลุยผ่านอุปสรรคได้ดีคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็น สามสิบสอง แรงนะ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำสามสู่สี่จังหวะนะครับแน่ชุดปากใบดันเขานะคุณผู้ชมนะนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับไปพร้อมยางหน้าใหม่นะคุณผู้ชมนะยางหน้าพี่เจตพี่เจมจัดให้ใหม่หนึ่งคู่คุณผู้ชมขอบกระทะก็สวยๆงามๆเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับสามสิบสอง แรงระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบสี่จังหวะนะมาชมชุดคลัตช์เขาคุณผู้ชมนะชุดคลัตช์นะครับชุดห้องเกียร์เขาเดิมๆหมดนะคุณผู้ชมนะสีสันสวยๆเบาะสวยๆนะครับคันนี้ก็มีเก็บงานฝั่งคนขับบ้างเล็กๆน้อยๆตามเป็นทางธรรมชาติรถมือสองนะคุณผู้ชมนะครับแต่สีสันโดยรวมแล้วโอเคสวยเลยนะครับยางหลังติดรถเขาก็สวยงามเลยคุณผู้ชมเหลือเยอะๆนะเหลือเยอะนะคุณผู้ชมนะขอบกระทงขอบกระทะเขาก็โอเคคุณผู้ชมสวยๆงามๆมาชมชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายอ่าแห้งๆเดิมๆนะคุณผู้ชมนะสีสันเดิมๆนะรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ พี ดี โอ ยังไม่ได้ใช้งานเลยคุณผู้ชมนะครับฝาเฝอเดิมเขานะครับเดิมหมดเลยนะคุณผู้ชมนะมาสิมาดูซีลฝั่งนี้กันก็โอเคคุณผู้ชมนะครับยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมเดิมๆนะเดิมๆมาชมยางฝั่งนี้กันนะครับโอเคนะคุณผู้ชมนะยางเขาเหลือเยอะๆนะคุณผู้ชมนี่ยางหน้าใหม่ยางหลังติดรถยังสภาพยังใช้งานได้ดียังใช้งานได้สวยคุณผู้ชมใช้งานอีกยาวนานนะคุณผู้ชมนะใครที่มองหารถนะครับไปทำงานในสวนนะคุณผู้ชมนะพี่เจมส์ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับชุดใบดันคานโค้งนะครับคันนี้นะครับปี หกห้านะครับเก้าร้อยชั่วโมงอุปกรณ์คู่รถเขานะคุณผู้ชมนะเป็นใบดันและผานสามคุณผู้ชมผานบุกเบิกคุณผู้ชมนะครับใครที่กำลังมองหารถนะครับไปใช้งานในสวนอยู่นะครับพี่เจมส์ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ